เห็นบ่ พอถ่ายรูป พี้ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง
ดูปีตัวนู้น
อย่าให้มันเด้อ บักห่า เอาเสี่ยงไว้ในคาง
มันเอาลูกมันมาอะไรอยู่
บางอันมันมีอยู่ในคางมันนั่น
น่ะ กินตัวน้อยสองตัวนะ
มันเสี่ยงไว้ในหัวดีพุ่น พุ่น หัวมันพากันเสี่ยงไว้เบิดสวน ไม่อยากเอากิน
หลังมันมาแล้ว
ตัวน้อย อีหมีโก้โก้เว้ย
โอ้ย กูอีกคือปากเอาเหรอ ไป ไป